สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับพี่ตั้มนะฮะ
สวัสดีครับ
อ่าร้านกีตาร์ช็อปบางวัวแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Fender Richie Sambora นะครับ
ใช่แล้วฮะ อเมริกาครับ
อเมริกาปี
เก้าหก
อ่าเก้าหกนะครับ
แล้วความพิเศษตัวนี้เป็น Yamano ด้วย
Yamano ด้วย
Yamano ด้วย
อธิบายหน่อยพี่ตั้ม Yamano อะไรเนี่ย
Yamano เนี่ยคือเขาจะเป็นร้านกีตาร์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาได้คัด
คัดเกรดอะไรประมาณนี้
ไม้คัดเกรดคัดกีตาร์ก่อนก่อนเพื่อนเลย
โอ้
ใช่ครับปกติส่วนใหญ่กีตาร์ที่มาจาก Yamano เนี่ยก็จะมีสเปคแตกต่างกับเพื่อนดีกว่าเพื่อนเลย
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นงานเป็นไม้เป็นโอ้โหหลายอย่างครับใช่ครับจาก
ครับ
Yamano อันนี้คือคร่าวๆที่เราได้ฟังมาจากใน YouTube เหมือนกัน
อือหือนะฮะตัวนี้ยามาโนะด้วย
อ่าใช่แล้วจริงๆพอเราได้สัมผัสจริงๆแล้วมันก็จริงจริงอย่างเขาพูด
นะครับแล้วก็เมื่อกี้เปิดด้วยเพลงเงินของ Loso ด้วย
โลโซอ่าเป็นเพลงใครเคยทันมั่งเพลงเงิน
อ่า เพลงเงินอยู่อัลบั้ม
เธอคือเงินอ่า
อ่าอัลบั้ม Entertainment นะครับจะเป็น B minor แล้วก็เสียงแตกที่เราใช้นะ
อ่าของ อ่า
เราจะใช้เป็น Simon Sunset ครับ
แล้วก็ใส่ delay ไปนิดนึงของเซอร์เขาเอง
อ่าของเซอร์โอ้โหแต่ละอย่างนะครับสุดจริงครับนี่ amp แล้วก็ใช้ Two Rock ด้วย
แล้วก็ amp เราต่อเป็นสเตอริโอด้วย
อ๋อฮะโอ้โห
ด้านขวาผมต่อเข้ากับ Two Rock ด้านซ้ายก็เป็น Two Rock รุ่น Anniversary ครบรอบครับ เป็น Two Rock เลย
อื มนะครับอันนี้คือเนื้อเสียงสดๆผ่านตัว wireless นะวันนี้
อ่า
โอ้โหเสียงโคตรดีครับ
ดี
เสียงดีมากแบบเนื้อเสียงชัดเจนมาก
ใช่ครับ แล้วคือเสียงแตะเนี่ยมันเข้ามันคือ character ของ Marshall อยู่แล้วด้วย
โอ้โห Marshall เลยนะครับ
อ่าจริงๆอะเราไม่ได้เตรียมเลยนะ ถ้าเตรียมเนี่ยผมจะยกผมมีชุดของที่พี่เสกใช้จริงๆเลย
โอ้โอ้
เจ เอ็ม พีวัน
อ๋อ
และ cab Mesa จริงๆอะไรยิงกับชุดนี้เลย
โอ้ โห โอ้โหครับครับ ที่พี่เสกใช้เลยออกทัวร์คอนเสิร์ตเลยพี่ตั้มฝึกเพลง
ใช่ครับ ใช่
Loso เนี่ยแรกๆนี่คือเพลงอะไรครับ
เราและนาย
เราและนายเอ้ยชุดแรกเลย
ตั้งแต่ชุดแรกๆเลยนะ
นะ
อะไรก็ยอมใจสั่งมาพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ตั้มทันชุดแรกๆไหมที่เริ่มเล่นกีตาร์ตอนนั้นปีสองห้าสามเก้า
อืมอืมอืม
ประมาณนั้นมาเริ่มเล่นยังครับปีสามเก้า
เล่นเล่นมานานนานเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังแล้วก็ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลยครับฟังแล้วก็เล่นเอาเอง
ครับครับ ครับ พอฟังแล้วก็เปิดหนังสือคอร์ดเล่นอะไรประมาณนี้อ่า
อ่าอ่าอ่าใช่ประมาณนี้ประมาณนี้เลย
งั้นแสดงว่า Loso เพลงแรกที่พี่ตั้มตีคอร์ดคือ
เราและนาย
เราและนายนะครับ
ใช่มันจะมีท่อนยากอยู่ท่อนหนึ่งที่ตายหลายๆวงเลยนะ
ท่อน ฮะ
ไอ้ท่อนแยกอะเห็นไหม
ท่อนที่ตีคอร์ด
อ่า อ่าอ่าอ่าท่อนนั้นอ่ะอ่าแต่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 ดึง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 อ่าท่อนนั้นอ่ะตายหลายคนแล้วเหมือนกันนะ
อ๋อ เออ อ๋อแล้วก็ส่งนะ
อ่าไอท่อนก่อนเข้าท่อนเนี้ยทุกวันนี้พี่เล่นพี่ก็ยังลืมอยู่เลยคอร์ดเป็น B flat เป็นอะไรขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่ครับแล้วนายก็หัดเล่นมาแล้วก็ชุดแรกๆมีเพลงอะไรอีกนะแรก
คุณเธอ I wanna love you
เออนั่นแหละพี่เล่นทุกเพลงเลย
เฮ้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โหตั้งแต่คุณเธอเลยนะ
คุณเธอเลย
คุณเธอนี่เปิดตัวเลย
มีผู้คนมากมายพากันลุมล้อมเธอ
อ่ะตอนนั้นพี่ตั้มเล่นคีย์อะไรครับ B หรือว่า C ตอนนั้น
เล่น C ครับ
อ๋อเล่น C
C เพราะว่า
เหมือนผมเลย
เล่น C ครับ
เพราะว่าต้นฉบับเป็น B นะ
ให้เป็น B
แต่ว่าทำไมเล่น C ครับถามพี่ตั้มก่อน
เล่นกีตาร์สมัยก่อนแล้วก็ยัง
คอร์ดพื้นฐาน
พื้นฐานก็เอ้ยถ้าเป็นไอ้นี่ปุ๊บมันจะงงๆหน่อยแต่ถ้าเป็น
อ่า
C A minor F G นี่อ่าได้เลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทวนทวนคุณเธอแป๊บนึงนะ
เออเออ อ่าอ่าอ่า
คุณเธอมันจะเป็น B
เขาเรียกว่าการอะไรนะ position คอร์ดหรืออะไรนะที่แบบเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ยังไม่เป็นเลย
อ๋อ sequence ไอ้ตรงนี้เหรอครับ
อ่าใช่แล้วเวลาเราไปเล่น
ตรงนี้ sequence
C มันจะง่ายกว่า
ตอนนั้นผมเล่นอย่างนี้ตอนนั้นผมแกะเพลงไม่เป็นรู้สึกว่าเล่น C มันจะ ส่วนไอ้ตรงตึ๊ดๆผมฟังไม่ออกพี่ตั้มเหมือนกันไหมแรกๆคือเด็กหัดเล่นน่ะ
อ่าอ่า อ่า ไม่ใช่ใช่ อ่ามันคือ
ฟังไม่ออกว่าตึ๊ดๆอะไรของมันวะแล้วผมเล่นอย่างนี้เว้ยแบบแบบโคตรรักไก่อ่ะ
เออมันคืออะไร อ่า
เหมือนกันไหม
ใช่
E F E F E F
ไอ F E F น่าอย่างนั้นเลยเออ
คือมันฟังคอร์ดแค่ว่ามันเป็นโน้ตแบบรัวตืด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 แค่เนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าตืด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 พอมาโตขึ้นอ๋อมันเป็น
อ่า อ่า
sequence major scale
อ่า อ่า อ่าใช่
เออ มันประมาณนี้โอ้เหมือนผมเลยอ่ะเออแสดงว่าคุณเธอนี่ก็เป็นช่วงแรกๆที่พี่ตั้มเล่น
อืม ใช่ครับเพราะคุณเธออยู่เพลงแล้วเพลงเธอคือเงินเธอคือไฟเพลงอะไรเล่นครับเงินก็เล่นเมื่อก่อนเล่นเล่นเกือบทั้งอัลบั้มเลยแล้วก็
I wanna love you อะไรเล่นหมด อ๋อเงินก็เล่นนะครับโอ้ย เงินเงินจะเป็น entertainment แล้ว
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าอยากเห็นหน้าคุณ
เอออยากเห็นหน้าคุณอยาก
หน้าคุณนี่ต้องเล่นเนาะ
ตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหเด็กๆเลยตอนนั้น
ตอนนั้นพี่ตั้มเล่นเป็น chromatic หรือว่าเล่นเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีเล่นสองแบบนะซึ่งถ้าเราดูตามคอนเสิร์ตอะ
อืม อ่าอ่า
กีตาร์กับเบสพี่เสกกับเบสพี่กลางหรือพี่รัฐอะจะเล่นคนละแบบกันเบสจะเล่นอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่พี่เสกจะเล่น
อ่า
พี่เสกจะเล่นเป็น chromatic
อ๋อ
แต่ว่าเบสอ่ะจะเล่นเป็นตัวเปิด
อืม อ๋อ
อ่าแต่ฟังดูแล้วโคตรลงตัวมันเหมือนไม่ลงตัวแต่มันลงตัว
ใช่ใช่
แล้วตอนแรกพี่ตั้มเล่นแบบไหนครับแบบเบสหรือแบบกีตาร์พี่เสก
โหยเล่นเล่นแบบกีตาร์พิเศษครับ
เล่นแบบก็คือ chromatic
ใช่ใช่
Loso คอนเสิร์ตเพื่อเพื่อนอ่ะพี่เสกอยู่เงี้ย
อ่าไม่เยอะเอาเอา
ขยับขยับโอ้โหโคตรแข็งแรงเลย
อ่าใช่
แล้วทั้งเพลงอ่ะ ซึ่งไอการอย่างเงี้ยมันข้อมือมันอยู่อย่างเงี้ยพี่ตั้มถูกไหมพี่เสกเล่น
อ่าอ่าอ่าแล้วคิดดูพวก dynamic พวกอะไรต่ออะไรบ้างพวกจังหวะเขาจะแบบหู
เออ เพราะผมเล่นทั้งเพลงยังโคตรเมื่อยเลยอ่ะถ้าเล่นแบบพี่เสกเป๊ะอ่ะโคตรเมื่อยแต่ถ้าเล่นแบบอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ใช่
อันนี้จะสบายกว่า
อืมแล้วก็มาในเพลงนี่เพลงห้านาที
เออ เพลง อ๋อห้าทีนี้แน่นอนเป็นบรมครูเลย
ใช่ แกะจนทุกวันนี้ยังแกะไม่จบเลยจริงๆยังไม่จบเลยกะว่า
<laughs> ครับ อ่ะพี่ตั้มจะสักหน่อยไหมครับอ้าวทำไม
โอ้โห เดี๋ยวอาย
เอาอายอ่ะอายอ่ะ
เดี๋ยวไว้ดูในไลฟ์สดดีกว่า
อ๋อดูในไลฟ์สด
ใช่ใช่เพราะว่า
คือห้านาทีเนี่ยสำหรับผมนะมันเป็นเพลงที่มีท่อน outro โซโล่กีตาร์สวยที่สุดในเพลงไทยอันนี้สำหรับผมเพราะว่าการการไล่ตัวโน้ต
อืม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 
พี่ตั้มลองฟังประโยคถามตอบแค่ตรงเนี้ย
อ่ะอ่ะ
โคตรชัดเลยประโยคถามตอบมันสวยแล้วการไล่โน้ตคือพิเศษมาตรงนี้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 กลับ
อืม อ่ะอ่ะ อ่ะอย่างเงี้ยไหม สี่สี่ position เลยนะ
แล้วกลับมากลับมาโคตรสวยอ่ะ
อ่า อืม
อันเนี้ยเสียงที่สูงที่สุดก็คือมันสุดคอยี่สิบสอง
อ่าสุดละสุดละ
แล้วพิเศษก็กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมามาจนเสียงต่ำคือมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันสวยมาก
อืม อ่าไล่กลับอ่า ทั่วคอเลยสี่ position
ผมนึกถึงเพลงสวยๆที่จบ outro ของระดับโลกหลายๆเพลงอย่างเช่น
อ่าอ่าอ่า
Hotel California หรือเพลงของ
อ่า
Pink Floyd
อ่า
อะไรพวกเนี้ยผมว่าห้าทีเนี่ยเป็นเพลงไทยที่ท่อนจบไพเราะที่สุด
อืมอืม
สำหรับผมนะ
อืมอืม
พี่ตั้มแกะแล้วรู้สึกไงตอนแกะครั้งแรก
ยังแกะไม่จบเลยพยายามจะตั้งใจแกะแบบเน้นสำเนียงเนี้ยอะไรให้เหมือนแล้ว
โอ้โหสำเนียงคือยากนะ
ใช่ค่อยๆแกะทีละช่องละท่อนเนี่ยทุกวันนี้กะว่าปีนี้จะให้เสร็จวันละนิดวันละนิด
เพราะว่าห้านาทีเนี่ยออกตอนอัลบั้มปกแดงตอนนั้นอัลบั้มสุดท้ายก่อนแยกย้าย
อืมอืม อ่าอ่าอ่า
อ่านั่นแหละครับ
พันทิปมานะ
อัลบั้มพันทิปอัลบั้มเดียวกับพันทิปเลย
อืม ใช่
พันทิปพี่ตั้มก็เล่น
เล่นครับจักรยานสีแดงพวกอะไรเงี้ยมอไซค์รับจ้างก็เล่นเล่นโอ้โหเล่นเยอะเล่นเยอะเลย
อ๋อ อ๋อเล่นเล่น เออไอโมไซค์รับจ้างอ่ะตอนที่ผมแก่คือมันเป็นเหมือนเสียงโมไซค์เบิ้ลจริงๆนะแต่นั่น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 มันเป็นเป็นอย่างนี้นะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่ามันพี่เล่นกับเพื่อนพี่สองตัวเพื่อนพี่จะเล่นอย่างงี้แต่พี่ไม่เล่นอย่างงี้พี่จะเล่นแบบหนึ่งอ่า
ฮะ อ๋อสองตัว ผมเดานะพี่ตั้มเล่นแบบเดียวกับผมตอนเด็กแน่นอน
อ่า
ตอนนั้นผมสไลด์อย่างเงี้ยไม่แข็งแรงพอยากแต่ผม
อ่า อ่า อ่าถูก ถูกต้องพี่เล่นอย่างงี้
น่า เหมือนกันครับ
อ่าพี่เล่นอย่างงี้
เมื่อกี้หูมันสไลด์อย่างเงี้ย
อ่าอืม
ไม่แข็งแรงตอนนั้นผมเล่นไม่ได้เพราะว่าเด็กเพิ่งฝึกจริง
อืมอืม อืม อืมอืม
แล้วอัลบั้มโลโซแลนด์ก็คือเพลงมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่นแหละผมเพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์แต่ผมจับโน้ตมันได้ว่าตึ้ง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 อย่างเงี้ยผมก็เลยเล่นแค่โน้ต
อ่า อืม
แต่สำเนียงมันไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เออใช่
สำเนียงมันต้องเป็นรถมอไซค์อ่ะซึ่งพี่เสก
อ่าแฮนแฮนแฮนอ่า
เออมัน
อ่า
มันต้องเบิ้ลหัดหัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า และอีกเพลงหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะแกะเลยอ่าโลโซแลนอ่ะ
เข้ามาเลยถูกไหมอ่าโอเคตรงกัน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเรามาแล้วเรามาตามคำเรียกใช่ไหมเพลงนี้นะโอ้โหแบบเลยแล้วลูกโซโล่ลูกโอ้โห
เออใช่ใช่ โอ้ย
อืม
มันยากเนาะ
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันเลย
เข้ามาเลยถ้าย้อนไปตอนที่ผมฟังครั้งแรกผมก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
อืม
ผมก็ไปถามเพื่อนว่ามันเล่นยังไงเพื่อนเพื่อนชั้นเดียวที่เล่นกีตาร์มาก่อนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็บอกว่าก็จับ power chord G minor แล้วก็ดีดไป ว่าทำไมมันไม่เหมือนวะเพื่อนมันก็คงไม่เป็นเหมือนเราแหละแต่ว่ามันเล่นมาก่อนเรามันก็บอกว่าจับจับเนี่ยอันนั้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 นตอนโตผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีการเล่นแบบ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า เออ
การรัวตามกลองตุดตุดตอนนั้นฟังไม่ออก
อืมอืมใช่มันเร็วเร็วนะ
เร็วผมก็นึกว่ามันเล่นมันเล่นอย่างนี้ป่ะวะ ผมก็เล่นอย่างเงี้ย
มันก็ไม่เหมือน
พอ ไม่เหมือนฟังไม่ออกยากมาก
แล้วมาโอ้โหยิ่งมาเข้าท่อนโซโล่
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกอะไร
รัวโน้ต pentatonic ครับแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีสำเนียงบูของพิเศษอ่า
อ่า pentatonic ถ้าเป็นสมัยก่อนเราไม่รู้เลยมันคืออะไรวะ
ไม่รู้ครับผมผมฟังแล้วโน้ตมันรัวแล้วกลองมันก็เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ เออ
แต่ว่าฟังตรงเนี้ยสำเนียงมันชัด แล้วก็มา อะไรตรงนี้ข้างใน
อ่าอันนี้ก็เป็นลูกไล่เป็น
pentatonic อะไรประมาณนี้นะ
อืม
cover ไว้นะครับย้อนไปดูได้อันนี้ก็จำของเดิมไม่ได้ละ
อ่าอ่า
แต่ประมาณนั้น
จากนั้นพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นดนตรีเป็นจริงจังเป็นอาชีพเลยนะเมื่อก่อนก็เล่นแบบเล่นธรรมดาครับเล่นตามวงเล่าเล่นตามอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
สมัยก่อนมาดูหนังสือหนังสือเพลงที่ซื้อให้ตรงคือต้องเป็นหนังสือที่ดูตรงปกเป็นตัวทอสันฐานแล้วตัวทอสันฐานเนี่ยเขาจะเขียนคอร์ดตรงถ้าเป็นหนังสือเพลงเล่มอื่นเขียนคอร์ดไม่ตรงอ่า
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยเหรอ
หนังสือเพลงคนสมัยนั้นต้องซื้อเป็นตัวทอสันฐานสันขอบจะเป็นตัวสันฐานนั่นคือคอร์ดตรงที่สุดแล้ว
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้เลยน้องๆ gen ใหม่งงแล้วหนังสือเพลงคืออะไรวะหนังสือเพลงมันคือมันคือหนังสือเนี่ยแหละมีเนื้อเพลงมีคอร์ดกีตาร์ให้
อ่าอ่า อ่า อ่า
อ่าแล้วก็สามารถดูเนื้อเพลงแล้วก็เล่นคอร์ดตามได้เหมือนอินเทอร์เน็ตสมัยเนี้ยที่เราจะเล่นคอร์ดอะไรแล้วก็ search
ใช่ ถูกการเขียนคอร์ดเพลงเขาแต่ละหนังสือเพลงแต่ละค่ายเนี่ยแต่ละผู้เขียนแต่ละผู้อะไรจะไม่เหมือนกันบางคนก็เขียนคอร์ดนี้บางทีเขียนคอร์ดนี้บางทีเขียนคอร์ดนี้แต่ปกทอสันฐานเนี่ยเขียนคอร์ดตรงพอมาแกะกับเพลงอะตรงอ่า
อ่า ใช่ใช่ อ๋อโอ้สุดยอดตอนแรกผมไม่รู้เรื่องตอนที่ผมซื้อหนังสือเพลงแรกๆอ่ะ
อืมอืม อืม
ทำไมซื้อเล่มนี้มันเป็นคีย์นี้เล่มนี้เป็นคีย์นี้ถูกไหม
อ่า ถูกนั่นแหละ
ผมจำได้เลยฝนตกที่หน้าต่างอ่ะ
อ่าอ่า
มันจะ drop E flat แล้วเล่น G ใช่ไหม
อ่าอ่า อ่า แล้วไปซื้อหนังสือเพลงมาเขียนอะไร
มี F sharp เฮ้ยทำไมมันจับ sharp ทั้งเพลงเลยวะ
อ่า
เออ
อ่า
แต่พอเล่น F sharp มันตรงกับเทปพี่เสก drop E flat
drop E flat
แต่ผมหาท่อน intro แต่ละแดวแตวไม่เจอเพราะว่ามันต้องเล่นเป็น
ไม่อ่า
G เปิด
อ่าสายเปิด
ไม่งั้นมันได้โน้ตตรงนี้ไม่ได้
ไม่ได้มันเล่นสายเปิดไม่ได้
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยครับอันนี้คือเรื่องหนังสือเพลงสมัยก่อนที่เราเจอกันเพราะว่าบางตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจเรา
อ่าใช่ ใช่
drop E drop อะไร
อืมอืม
เราก็ไม่ได้ดูเราก็งงว่าเอ้ยทำไมฝนตกเนี่ยต่างหนังสือเล่มนี้เป็น G หนังสืออีกเล่มหนึ่งเป็น F sharp
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
เออ ประมาณนี้ครับผม
นั่นแหละ
นะครับ
สุดยอด
วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านพี่ตั้มกีตาร์ช็อปบางวัวนะแล้วก็ได้ลอง
อ่า
Fender Richie Sambora ตัวนี้โหดีใจมากนะครับราคาพุ่งกระฉูดเลย
ครับ ใช่ตอนนี้ราคาไปไปเร็วเร็วมากครับ
อันนี้พี่ตั้มวางอยู่เท่าไหร่ครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพันครับ
สองแสนหกหมื่นเก้าพัน
บางตัวก็สามแสนสามแสนห้าแล้วแต่ด้วย
เฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ไม่ถึงสามแสนถือว่าโอเคนะราคาเอาดีนะ
ไม่ถึงขายไม่ถึงและสภาพดีด้วยใบเบยครบอะไรเดิมๆทุกอย่างเลยนะเคสเดิมคันโยกมีใบด้วยใบครบทุกใบเลยแล้วเป็น
ภาพดีนะ เคสเคสเดิม อ่า
Yamano ด้วยนะครับตัวนี้คุ้มค่ามากเลย
อันนี้เป็นเดิมๆมาเลยนะ
เดิมๆครับ original สีเสือเดิมๆหมดเลยครับ
DiMarzio ตัวเดิมนะ มีบูทมีอะไรด้วย Floyd Rose คันโยกอะไรครบตัวนี้นะว่าคุ้มมากทีเดียวทุกคนดูดิหลายคนอาจจะติดภาพว่าไม่ใช่สีครีมเหมือนพี่เสก
ใช่ใช่ครับ ใช
ถ้าสีค่รีมราคา สามแสน กว่าครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าบางคนไม่ซีเรียสเขาเรียกว่า Sunburst Cherry อะไรประมาณนี้
ถูกต้องครับ Cherry Sunburst ครับ
อ่าก็สวยนะคอดาวดาวใหญ่ด้วยนะครับไม่ถึง
อืม
สามแสน
ใช่ครับ
อ่ะกีตาร์ Fender Richie Sambora นะครับแล้วก็ร้านพี่ตั้มกีตาร์ช็อปบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทราครับผม
ครับผม ฮะ เชิงเทรา บางคนคิดว่าโอ้ยอยู่ฉะเชิงเทราต้องเข้าไปในเมืองต้องเข้าไปอะไรมันดูไกลนะแต่ของเราอยู่ติดถนนบางนาตราดนะครับกมที่สามสิบเก้านะครับชื่อร้าน
อ๋อ
search เลยใน Google Map ว่าตั้มกีตาร์ช็อปบางวัวแมนชั่นขึ้นเลย
เชิญครับอุปกรณ์ทั้งหลายครับ high-end หมดเลยครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับผมว่าเร็วๆนี้ไปแน่นอน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปลงคลิปนี้ละอยากอยากให้ทุกคนได้เห็นตัวนี้โอ้โหนะครับอ่ะบ๊ายบายครับ
<laughs> ครับประมาณนี้ บ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ครับ